สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวมส่งตัวบนนะคะแบบคู่คี่นะคะเทียบชนสามสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะคะ แต้มรวมสองตะบนนะคะงวดที่แล้วแอดเทียบชนให้นะคะทั้งหมดนะคะสี่สูตรนะคะ เราได้ตัวชนนะคะที่สองหกนะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่หกสองหกนะคะ สองบวกหกนะคะก็คือแปดนะคะตัวชนของเรานะคะไม่มานะคะสูตรที่เข้านะคะคือสูตรที่สามนะคะกับสูตรที่สี่นะคะเข้าแต้มแปดนะคะส่วนสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะได้ที่เลขคู่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือสูตรเนี่ย เป็นไปในทางเดียวกันนะคะก็คือน่าจะมาที่แต้มคู่นะคะแต่ว่าตัวชนไม่มาแค่นั้นเองนะคะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยเดี๋ยวแอดจะทำให้ดูท้ายคลิปนะส่วนในงวดนี้นะคะเราจะทำการเทียบชนนะสูตรที่สามสูตรที่สี่นะคะแล้วก็สูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรเป็นการเทียบชนนะคะสองสูตรเก่านะคะแล้วก็หนึ่งสูตรใหม่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สถิตินะคะยี่สิบเอ็ดงวดนะคะ เริ่มนะคะตั้งแต่งวดที่ออกเก้าศูนย์สามนะคะชนหนึ่งสามห้านะคะผลรางวัลออกมาที่เก้าศูนย์สามนะคะแต้มสามแต้มดูตรงช่องนี้นะคะเสร็จแล้วชนที่เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะออกสองเจ็ดสองแต้มเก้าชนที่เจ็ดเก้าหนึ่งออกแปดเจ็ดสองแต้มเก้าชนสามห้าเก้านะคะออกหกศูนย์ห้าแต้มห้าชนสามห้าเจ็ดนะคะออกห้าสามศูนย์แต้มสามชน หกแปดนะคะออกสี่ห้าสามแต้มแปดชนศูนย์สองหกนะคะออกเจ็ดแปดสองแต้มศูนย์ชนเก้าสามห้านะคะออกสี่เจ็ดแปด แต้มห้าชนเก้าสามห้านะคะออกแปดหนึ่งสองแต้มสามชนสองสี่หกนะคะออกสองศูนย์สองแต้มสองชนแปดศูนย์สองนะคะออกสี่สี่หกแต้มศูนย์ชนหกแปดสองนะคะออกเก้าห้าหนึ่งแต้มหก ชนเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะคะออกเก้าเก้าศูนย์แต้มเก้าชนสองหกนะคะออกศูนย์เก้าเจ็ดแต้มหกชนสองสี่หกนะคะออกเจ็ดห้าเจ็ดแต้มสองชนหกแปดศูนย์นะคะออกห้าสี่สี่แต้มแปดชนหกแปดนะคะออกเก้าเจ็ดเก้าแต้มหกชนเก้าหนึ่งสามห้านะคะออกศูนย์หกสามแต้มเก้าชนศูนย์สองสี่หกนะคะออกสามเก้าห้านะคะแต้มสี่ชนสามห้าเก้านะคะออกหกศูนย์สามแต้มสามเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะเราได้นะตัวชนนะที่คู่นะคะผลรางวัลออกมาที่หกสองหกนะคะเข้ามานะคะที่แต้มแปดนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่หนึ่งเราใช้หลักหมื่นร้อยบนหน่วยบน หน่วยล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกข้างที่สี่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่นะคะเท่ากับสี่นะคะ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์เราจะได้นะ แต้มรวมนะคะสองตัวบนในงวดนี้นะคะสี่หกแปดศูนย์นะคะแต้มคู่นะคะสูตรที่สองเราใช้หลักหมื่นร้อยบนหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สอง เก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองนะเท่ากับหกนะหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสองนะคะเราจะได้นะแต้มรวมสองตัวบนนะในสูตรที่สองนะคะเป็นแต้มคู่นะคะหกแปดศูนย์สอง สูตรที่สามเราใช้หลักหมื่นสามครั้งร้อยบน หน่วยบนหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สี่ เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกสอง เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่นะคะเท่ากับสี่นะคะสี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์เราจะได้นะแต้มรวมสองตัวบนนะในสูตรที่สามนะคะเป็นแต้มคู่นะคะแต้มสี่หกแปดศูนย์ครบแล้วนะคะทั้งสามสูตรนะคะดูแล้วตามความน่าจะเป็นนะคะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่าแต้มรวมนะคะสองตัวบนในงวดนี้นะน่าจะมาที่แต้มคู่นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำการนะคะเทียบชนด้านหน้านะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะสี่หกแปดศูนย์สูตรที่สองหกแปดศูนย์สองสูตรที่สามนะคะสี่หกแปดศูนย์นะคะเรามาดูตัวชนนะคะ สี่นะคะชนสองสูตรนะคะตัวชนตัวแรกนะคะก็คือหก ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือแปด ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือศูนย์ เราได้ตัวชนนะคะแต้มรวมสองตัวบนในงวดนี้นะคะก็คือ แต้มนะคะ หก แปดศูนย์นะคะในงวดประจำวันที่นะคะ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะตามความน่าจะเป็นนะคะชนที่หกแปดศูนย์นะคะส่วนตัวรองนะคะก็คือแต้มสี่แอดมองว่าตัวรองมีโอกาสที่จะมาอยู่นะคะในงวดนี้นะคะแต้มสี่นะคะเสร็จแล้วเราไปดูนะคะส่งสูตรเก่าของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรเก่านะคะเราใช้นะคะหลัก หมื่นร้อยบนสิบบนสี่ครั้งหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สอง เก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสี่สี่บวกเก้าเท่ากับสามสามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสองนะคะเท่ากับแปดนะคะ ได้ที่ คู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะสูตรที่สองนะคะ เราใช้หลักหมื่นร้อยบนหน่วยบนสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งเออร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สอง เก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกแปดเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกห้าเท่ากับแปดแปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองค่ะ เท่ากับสองนะคะได้ที่สองนะได้ที่แต้มคู่เหมือนกันนะฉะนั้นนะสูตรนะคะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะสองสูตรเก่าของเรานะคะก็ได้ที่แต้มคู่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในงวดนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะพิจารณาตามความน่าจะเป็นนะคะแต้มรวมสองตัวบนของเรานะคะน่าจะมาที่แต้มคู่นะคะพิจารณาหก แต้มหกแต้มแปดแต้มศูนย์นะคะแล้วก็แต้มรองนะคะก็คือแต้มสี่ไว้ด้วยนะคะเสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะ แต้มศูนย์นะคะจะมีที่ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสองแปดเจ็ดสามสี่หกห้าห้าแต้มหกจะมีที่ศูนย์หกหนึ่งห้าสองสี่สามสามเจ็ดเก้าแปดแปดแต้มแปดจะมีที่ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองหกห้าสามสี่สี่เก้าเก้านะคะถ้าแต้มศูนย์มานะคะตัวที่แอดวงนะคะก็คือตัวที่แอดจะให้ เน้นในชุดนี้นะคะอันนี้เป็นตัวที่ถ้าซื้อต้องไปกลับด้วยนะคะแต้มศูนย์เก้าหนึ่งกับเจ็ดสามถ้าแต้มหกมานะคะก็หนึ่งห้านะคะ กับเจ็ดเก้านะถ้าแต้มแปดมานะคะก็หนึ่งเจ็ดนะคะกับห้าสามนะคะแต่ถ้าแต้มรองมานะคะแต้มสี่นะคะแอดก็มองว่านะคะหนึ่งสามน่าจะมานะคะ เดี๋ยวขออีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะเผื่อมา ชุดนี้นะคะห้าเก้านะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะชอบแต้มรวมนะคะสองตัวบนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ